สวัสดีครับโอ้โหนี่ อี พี พิเศษเลยนะครับ คือน้องชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อเมฆครับ
น้องเมฆเนี่ยเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อวันที่แปดเดือนนี้เองพ้นโทษได้สามวัน
ใช่ครับ
เสร็จแล้วว่าผมเนี่ยรับโทรศัพท์จากน้องเมฆน้องเมฆบอกว่าพี่หรั่งอยากซื้อกีตาร์มีงบอยู่ สองพัน บาท
ครับ
ผมบอกว่าไม่มีมีกีตาร์ราคา ห้าพัน น้องเมฆบอกว่ามีแบบ สามพัน บาทไหมเพิ่งปล่อยตัวมาอยากจะได้กีตาร์ผมถามว่าเอาเงินมาจากใครบอกว่า ครอบครัวแม่ support เอามาให้
ครับ
ก็จึงแบบว่าตัดสินใจเลยฮะเชิญน้องเมฆมาที่ shop เลยเดี๋ยวให้กีตาร์หนึ่งตัวเลยเดือนนี้เดือนธันวา Merry Christmas และเป็นของขวัญวันปล่อยตัวด้วย
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย เพิ่งพ้นโทษมาสดๆร้อนๆเนี่ย สามวันมีความรู้สึกยังไง
มีความรู้สึก มันเหมือนแบบว่าเรายังไงอะพี่ มันก็ยังไม่ชินเท่าไหร่อะนะกับการที่ว่าเราต้องเดินขึ้น รถไฟฟ้าที่ผมเดินทางมาอย่างเงี้ยพี่ เขามีลูกศรกันสองข้างเนี่ย
เออ
ผมไม่ได้ไปยืนตรงลูกศรนะพี่ผมยืนตรงกลางจน
เออ
แม่กับน้าต้องคอยบอกว่าขยับมาหน่อย ผมก็ยืนงงด้วยความที่ว่าอยู่ข้างในเรานึกอยากจะเดินยังไงเราก็เดิน
เออ เออ
เราอยากจะทำยังไงเราก็ทำใช่ไหมพี่
เออ
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมต้องเอ๊ะอยู่ในใจตลอดว่าแล้วแล้วก็คอยมองสังคมเขาว่าเขาทำยังไง
อ่ะ
ครับ
ขอย้อนเลยนะติดอยู่ข้างในทั้งหมดเนี่ยกี่ปี
ครับ ก็ถ้า เดือนนี้ไม่นับก็เจ็ดปีสิบเดือนครับ
เจ็ดปีสิบเดือนเพิ่งพ้นโทษได้สามวัน
สามวันครับ
โดนคดี
ยาเสพติดครับ
ศาลยกมาเท่าไหร่
ตลอดชีวิตครับ
ลดไปลดมาเหลือเท่าไหร่
ยี่สิบห้าปีครับ
และไปอยู่อยู่ที่ไหน
อ่าที่แรกเลยเนี่ย เริ่มจาก แรกรับก่อนนะพี่ก็คือเข้ามินบุรีก่อนครับ
อืม อืม
พอศาลมินบุรีตัดสินเสร็จปุ๊บก็ไปที่บำบัด
อ่า
บำบัดก็ไปอยู่ได้เจ็ดเดือน
อืม
แล้วเขาก็มีอ่าเขาเรียกระบายย้ายระบาย
อืม
ก็ ไปที่บางขวางเลยครับ
อืม
ย้ายไปที่บางขวางก็ ก็อยู่ยาวเลยพี่ที่นั่นเลย
อ่ะ ช่วงที่ติดคุกเนี่ยยุคนี้ความลำบากมันขนาดไหนบอกได้เผื่อเด็กจะได้ดูหรือคนอื่นเขาไม่รู้ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ
มันเปลี่ยนไปมากเลยครับผมอยากจะบอกว่าทุกวันเนี้ย ถ้าเราไม่มีญาติ เราต้องดิ้นรนเราต้องไปรับจ้างซักผ้า
อืม
ล้างจานอะไรหลายๆอย่าง
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยโชคดีมีแม่มีน้ามีน้องสาวมีครอบครัวที่คอย
อืม
support และ ให้กำลังใจอยู่เสมอพี่ผมได้ ไงเสียงสั่นเลย
เอออย่าร้องไห้ร้องก็ร้องเลยเอ้า เจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนเนี่ย มีเพื่อนไปหาไหม
มีเพื่อนไปหาไหม ผมตอบแบบไม่ต้องคิดเลยคือไม่
อืม
ครับ ก็คือ คำว่าเพื่อนเหรอพี่มันยังไงอ่ะ หายากนะพี่เพื่อนแท้
อืม
แต่ไม่มีแต่ผมก็ดีใจนะที่ผมเข้าไปได้เข้าไปสัมผัสความยากลำบาก
อืม
ความที่เราจะได้คิดได้ความที่เราจะได้โต
อืม
ความที่เราจะได้มองเห็นว่า อะไรคือครอบครัวอะไรคือเพื่อน จากเมื่อก่อนเนี่ยเรามองเพื่อนมาก่อนอันดับหนึ่ง
อืม อืม
แต่พอเวลาเราลำบาก เพื่อนไม่เคยมาอันดับหนึ่งเลยพี่ มีแต่ครอบครัว มีแต่น้ามีแต่น้องมีแต่พ่อแม่ที่คอย
อืม
ดูแลเราตลอด
อืม สุดยอดเลยถามคุณแม่บ้างฮะโอ้โห ตลอดเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนเอาวันแรกที่ลูกถูกจับเข้าไปความรู้สึกเป็นไงฮะ
โอ้เบลอไปหมดเลยค่ะทำอะไรก็ไม่ไอ้นี่เลยมีแต่แบบไม่มีกำลังใจทำอะไรเลยมีแต่นั่งร้องไห้อย่างเดียวหมดกำลังใจเลย
อืม แล้วหลังจากนั้นมาเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนเนี่ยคุณแม่คอยเยี่ยมคอยดูแลโดยตลอด
ค่ะ ก็ยังไงก็ต้องไปอยู่แล้วค่ะลูกเป็นพ่อเป็นแม่
อืม อืม
ลูกแม้จะ ดีจะชั่วจะเลวยังไงพ่อแม่ก็ไม่เคยทิ้งอ่ะแล้วก็ให้ไปเป็นกำลังใจตลอดค่ะ
อืม อืม
มีแต่บอกสู้ๆนะลูกอดทนเอาอีกไม่นานหรอก
ครับ
ค่ะ
คือตอนผมรับโทรศัพท์ของของของน้องเขาเนี่ยผมถามเลยนะเอาเงินที่ไหนมาว่าพ้นโทษได้สามวันใช่ไหมผมอยากจะรู้เอาเงินที่ไหนมาซื้อกีตาร์ เขาบอกว่าคุณแม่ให้โทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ก็เป็นคนซื้อให้ support ผมทุกอย่าง
ค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกประทับใจนะครับก็เลยบอกว่ามาหาผมเลยได้ไหมตอนที่มาวันนี้นะไม่ไม่คิดว่าคุณแม่คุณน้ามาด้วยนะกะว่ามาคนเดียว
ครับ
แต่มาด้วยกันก็อยากจะให้ทำคลิปตรงนี้เป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนเห็นว่าสุดท้ายก็มีแต่ครอบครัว
ค่ะ
ใช่ครับพี่
นะ
คือครอบครัวเนี่ยที่หนึ่งนะครับสำหรับผมตอนนี้ที่จะใช้ชีวิต
อืม
ต่อไปข้างหน้า
อืม
ก็คือตอนนี้ผมคิดว่าการที่เราจะเลิกเหล้า
อืม
เลิกบุหรี่ที่เรือนจำเขาก็ทำให้เราเลิกบุหรี่ได้ผมก็ดีใจนะพี่
อืม
จากที่ว่าเมื่อก่อนผมไม่เคยคิดว่าผมจะเลิกบุหรี่ได้เลย
อืมตลอดเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนเนี่ยคุณแม่มีความรู้สึกอะไรในใจอยากจะบอกลูกชายคนนี้ไหม
ไงดี
น้ำตาจะไหลแล้ว
<laughs> ตาจะไหลแล้วก็บอกให้ กำลังใจนะลูกเออไม่เป็นไรลูกพ่อแม่น่ะอภัยให้เสมอ
อืม
ออกไปแล้วเขาเริ่มต้นใหม่กันลูกบอกช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเรา
อ่ะ อ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะ อ่ะถือโอกาสนี้ ขอบคุณแม่เลยฮะตลอดเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือนโอ้โหเอาเลย
ก็อยากจะขอ กราบขอบคุณแม่แล้วก็ ทุกคนที่รักและยังห่วงใยผมอยู่เสมอ และต่อไปนี้เริ่มต้นใหม่ ผมจะเป็นคนดี เพื่อกลับคืนสู่สังคมตามที่เรือนจำเขาได้ มีนโยบายไว้
ลูกไม่เป็นไรลูกเราเริ่มต้นใหม่กันได้ ถ้าไม่มีน้องสาวเราก็แย่เหมือนกัน
ใช่ครับน้องสาวเป็นคนที่ support ผมหนักมาก
<laughs> ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
สุดยอด
เราเริ่มต้นกันได้นะเริ่มต้นใหม่กันได้
ผมน้ำตาไหลเลย สุดยอดนะ วันนี้หลังพระนครก็มอบกีตาร์ให้หนึ่งตัวนะเอาไว้เล่นหัดเล่นนะเป็นถือว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณแม่ทุกๆคนที่มาให้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แนวคิดด้วยหวังว่าคลิปวิดีโอนี้หลายๆคนดูอาจจะได้แบบ ได้เห็นอะไรบางอย่างนะครับงั้นวันนี้เราทุกคนก็ขอลาไปก่อนน้ำตาไหลน้ำตาไหลบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ